ถ้าหากว่าคนอ้วนนะคะ กินยาคุมที่มีฮอร์โมนต่ำอาจทำให้ประสิทธิภาพในการยับยั้งการตกไข่ลดลง ก็จะเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ให้เลือกยาคุมนะคะ ที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ หรือที่ข้างกล่องเขาจะเขียนว่า อี อี นะคะ ไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสามสิบห้า ไมโครกรัมค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ วิธีการคุมกำเนิดนะคะ มีหลายวิธีค่ะ ซึ่งการคุมกำเนิดแต่ละวิธีนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขแล้วก็มีข้อจำกัดของแต่ละวิธีแตกต่างกันออกไป ในคลิปนี้นะคะ จะมาพูดถึงการคุมกำเนิดสำหรับสาวๆที่เป็นสาวอวบหรือว่าสาวอ้วนนะคะ ว่าควรจะคุมกำเนิดด้วยวิธีไหนดี แล้วทำไมเราถึงต้องคุยกันเรื่องนี้นะคะ นั่นมันเป็นเพราะว่าผู้ที่มีภาวะอ้วนนะคะ มีน้ำหนักตัวเกิน โดยเฉพาะถ้าหากว่ามีค่า บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ ขึ้นไปนะคะ โดยปกติแล้วก็จะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้ว และการคุมกำเนิดด้วยวิธีต่างๆ ก็จะมีภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาด้วยนะคะ โดยเฉพาะภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด และอีกสิ่งหนึ่งก็คือปริมาณของฮอร์โมนในการคุมกำเนิดวิธีต่างๆนะคะก็จะมีปริมาณฮอร์โมนมาสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักตัวปกติเป็นส่วนใหญ่ และผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกิน ถ้าหากว่าไปใช้ขนาดเดียวกับผู้ที่มีน้ำหนักปกติ ก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดนั้นลดลง การคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ก็คือน้ำหนักตัวนะคะ เป็นกิโลค่ะ และหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรนะคะ ยกกำลังสอง ค่า บี เอ็ม ไอ ที่ปกตินะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ถ้า ยี่สิบสาม ขึ้นไปนะคะ ก็เริ่มมีน้ำหนักเกินนะคะ เริ่มท้วมแล้ว ถ้า บี เอ็ม ไอ นะคะ ที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า ก็คืออ้วนนะคะ มีภาวะอ้วน เข้าเกณฑ์โรคอ้วนนะคะ แต่ถ้า บี เอ็ม ไอ นะคะ มากกว่า สามสิบ ขึ้นไป ก็คืออยู่ในภาวะอ้วนระดับที่เริ่มอันตรายนะคะ วิธีเลือกการคุมกำเนิดสำหรับผู้หญิงที่มีภาวะอ้วนสำหรับผู้หญิงที่มีภาวะอ้วนมากนะคะ คือค่า บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ ขึ้นไปนะคะ ควรคุมกำเนิดด้วยวิธีไหน แล้วก็ควรระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ โดยปกติแล้วนะคะ วิธีการคุมกำเนิดหลักๆนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นชนิดที่เป็นฮอร์โมนรวมนะคะ กับชนิดที่เป็นฮอร์โมนเดี่ยว ชนิดที่เป็นฮอร์โมนรวมนะคะ ก็จะมีในยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดกิน แผ่นแปะ วงแหวนคุมกำเนิด และยาฉีดคุมกำเนิดแบบชนิดที่ฉีดทุกเดือน จากข้อมูลของกองควบคุมโรคสหรัฐอเมริกานะคะ ยู เอส ซี ดี ซี นะคะ ที่เผยแพร่มาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เขาก็แนะนำนะคะว่าผู้หญิงที่มีค่า บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย สามารถคุมกำเนิดได้ด้วยวิธีการคุมกำเนิดแบบชนิดฮอร์โมนรวม แต่ควรจะตรวจร่างกายก่อนที่จะเริ่มคุมกำเนิดนะคะ ว่ามีภาวะแทรกซ้อนหรือมีภาวะผิดปกติอะไรบ้างนะคะ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดและหัวใจ และก็ควรมีการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหนักตัวนะคะ ก่อนที่จะเริ่มใช้ยาต่างๆนะคะ เพื่อติดตามต่อภายหลังนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเป็นผลจากการใช้ยาหรือเปล่า โดยเฉพาะในช่วง สาม เดือนแรกหลังจากเริ่มคุมกำเนิด เพราะการคุมกำเนิดด้วยวิธีนี้นะคะ มักจะมีแนวโน้มที่จะทำให้ผู้หญิงนะคะ มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วง สาม เดือนแรก เป็นช่วงที่ร่างกายกำลังปรับตัวกับฮอร์โมนในยาคุม และอีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังนะคะ ก็คือการคุมกำเนิดด้วยฮอร์โมนชนิดฮอร์โมนรวมนี้นะคะ มักจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนก็คือลิ่มเลือดอุดตันที่ปอด แล้วก็โรคลิ่มเลือดอุดตันที่หลอดเลือดดำ เพราะผู้ที่มีน้ำหนักเกินมักจะมีความเสี่ยงอื่นๆอยู่แล้วนะคะ เช่น ภาวะไขมันในเลือดสูง เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดและหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจขาดเลือดเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้หญิงที่มีน้ำหนักเกิน แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ ยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ก่อนที่จะเริ่มคุมกำเนิดด้วยวิธีใช้ฮอร์โมนรวมนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อยากินเอง โดยเฉพาะยาเม็ดคุมกำเนิดที่มักจะซื้อกันเองนะคะ ตามร้านขายยา ถ้าหากว่ามีน้ำหนักเกินเนี่ยควรจะไปพบแพทย์ เพื่อตรวจร่างกายแล้วก็เช็คร่างกายอย่างละเอียดก่อน ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า สามารถคุมกำเนิดด้วยยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมได้ไหม ถ้าหากว่าใช้ยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมไม่ได้ ก็ยังมีทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกก็คือคุมกำเนิดด้วยชนิดฮอร์โมนเดี่ยว ก็จะมีทั้งยากินชนิดฮอร์โมนเดี่ยว ยาฉีดชนิดลายสามเดือน ห่วงอนามัยชนิดหุ้มทองแดง หรือว่าการฝังยาคุม แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ต้องระมัดระวังในการใช้วิธีคุมกำเนิดด้วยฮอร์โมนเดี่ยว นั่นก็คือจะทำให้ความหนาแน่นของมวลกระดูกลดลง และถ้าหากว่าคุณผู้หญิงนะคะมีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี อันนี้ยิ่งมีข้อจำกัดค่ะแต่ถ้าเทียบกันแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใช้วิธีการคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมแล้วเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือด โรคไขมันอุดตันต่างๆนะคะ การใช้วิธีคุมกำเนิดด้วยชนิดฮอร์โมนเดี่ยวเนี่ยก็จะได้ประโยชน์มากกว่า และการเกิดภาวะกระดูกบาง สูญเสียมวลกระดูกเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงที่คุมกำเนิดด้วยยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยว พอหยุดใช้นะคะ มวลกระดูกก็จะกลับมาสร้างเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นหลายๆงานวิจัยนะคะ ก็แนะนำว่าควรเลี่ยงการคุมกำเนิดด้วยชนิดฮอร์โมนรวม มาใช้ยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยวแทน หนึ่งก็คือเรื่องการใช้ขนาดของฮอร์โมนนะคะ ถ้าหากว่าคนอ้วนนะคะ กินยาคุมที่มีฮอร์โมนต่ำอาจทำให้ประสิทธิภาพในการยับยั้งการตกไข่ลดลง ก็จะเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ถ้าหากว่าจะกินยาคุมนะคะ ให้เลือกยาคุมนะคะ ที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ หรือที่ข้างกล่องเขาจะเขียนว่า อี อี นะคะ ไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสามสิบห้า ไมโครกรัมค่ะ และสองนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่มีน้ำหนักมากกว่า แปดสิบ กิโลกรัมขึ้นไปนะคะถ้าหากว่าฝังยาคุมชนิดสองหลอดนะคะ จะมีโอกาสตั้งครรภ์สูงขึ้นเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากว่าฝังยาคุมนะคะ ห้า ปี จากค่าเฉลี่ยนะคะ ที่จะมีโอกาสพลาดตั้งครรภ์อยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นองค์กรอนามัยโลกนะคะ จึงแนะนำนะคะว่า ถ้าผู้หญิงที่น้ำหนักมากกว่า แปดสิบ กิโลกรัมนะคะ แล้วฝังยาคุมชนิดสองหลอด แนะนำว่าให้ฝังไว้แค่ สี่ ปีแล้วถอดออก และสามนะคะ สำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ถ้าหากว่าใช้แบบแผ่นแปะคุมกำเนิดนะคะ มักพบว่าประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดนั้นไม่ค่อยได้ผลนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เลือกวิธีการคุมกำเนิดเป็นวิธีอื่นแทนการใช้แผ่นแปะคุมกำเนิด และนี่นะคะก็คือการคุมกำเนิดนะคะสำหรับสาวๆที่มีค่า บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ หรือว่ามีภาวะอ้วนน้ำหนักเกินมากนะคะ ก็ต้องพิจารณาจากหลายๆอย่างนะคะ ทั้งโรคแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ จากฮอร์โมน แล้วก็ภาวะสุขภาพเดิมของคุณผู้หญิงอยู่แล้ว แล้วก็ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดของฮอร์โมนต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นย้ำนะคะ ถ้าหากว่าจะเริ่มคุมกำเนิดนะคะ แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ ไม่ซื้อยากินเองนะคะหากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ